สวัสดีสบายดี FC ทุกคน ห่างหายไปหลายวันหลายอาทิตย์พี่น้อง ยากนำไฮ่นำนาบ่มีเวลาถ่ายคลิป โอ้สาวอึ่งดำนาอยู่พูนใกล้สิแล้วได้ละ ยังอยู่สองสามไฮ่ ถ่ายคลิปพี่น้องให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง เฮาก็บ่าวเกียวเฮาก็เลิกมาแต่เบียกพี่น้อง ไปไปเบิ่ง สาวอึ่งคนดำนาทางพี่น้อง สบายดีอีกทีหนึงพี่น้อง <laughs> ตื่นหยุบนอนหน่อย โอ้หอบลูกหอบร้านตรงกลางหน้าพี่น้องเอ้ยหากับมาแต่เบียกนี่มาเอา ตัวปวนอยู่กลางหน้าพี่ ใกล้สิแล้วเดี๋ยวเด้อ สามไห้เฮิงทางนี้ยังทางนั้นอีกสองไห้สามไห้
ให้ห้าหกให้
เบิดติดนี่พุ่นแหละคือสิแล้ว ได้จังไห้เหมือนไห้เดียวนี่บ่
สองให้
สองไห้กันนี่เนาะ
สองให้คือมันมีกากันแล้วนะ
เบิดมือ
สบายดีพี่น้อง
ห่างหายหน้าหายตาไปเป็นทิศ
สบายดีพี่น้อง ไม่มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเมื่อย
หน้าเราบ่ได้เราอยู่นี่นี่บ่
อืม
เออเราเราบ่หน้าหรือบ่หน้าขาด
เด็กหน้าพี่น้อง เมื่อยมีนี่น้องใต้เป็นมือกล้องให้ มีครับเวลา น้องก๊อฟกระรับพี่น้องเอ้ย <laughs> ตื่นแล้ว
จะคิดต้มเต็มหัวอยู่ก็
จะขึ้นไปลกกาต่อบัดนี้ พากันขึ้นไปลกกาพี่น้องบัดนี้ นี่ก็กาหน้าสะอื้นพี่น้อง
คือจ้าได้ไหมคือจ้าได้หูโอ้ยเงยหัวก็ว่าบาทหนึ่ง ไปกำลังง่วงนอนอยู่
เหมา ดำเอง อันนี้มื้ออื่นก็สิดำทางรถนำพี่น้องนี่ กากะ เหลืองนำพี่น้อง มันอันนั้น ซึ่งลกกาว่าจ้างคนแหละเขาเจ้าบ่มาเขาเจ้าไปบ่อนอื่นเพราะว่าเบาเขียวเพิ่น บ่ได้เอารถไถไปเอาเขาเจ้าพี่น้อง บ่ได้เอารถไถไปเอา เรื่องเบิดกาบัดนี้ บ่มีเวลาแล่นไปเวียกแน่ สะอื้นกะ เลยดำกับน้องก๊อฟได้เดือนหนึ่งนะพี่น้องสะอื้นดำนี่ สิเข้าเดือนละ อันเช้าก็งื้อเช้าก็มือก็เดือน อันนี้ก็จงทางไว้ไปอันนั้น ไปดูดน้ำอันนี้ จงทางไปดูดน้ำ บ่เขียวมาฮอดค่ำวันนี้มาฮอดเว้น ซึ่งกระดำหน้าแล้วพอดี ดำหน้าพอดีเบิดกาพอดี ก็ได้ขึ้นเมื่อล็อกกาอีกมัน นี่กะ ห่างน้ำดูดน้ำ เป่งน้ำออก หาให้ดำแล้ว อันนั้นเหลืองมันตายนะ ดำไหม อันนี้ก็หอยกินพี่น้องเอ้ยหอยแดงหอยแดงหลายหลายน่าสะอึง นี่หอยกรุกโลอยู่เก็บมาไว้คันนา ก็เลยเป่งน้ำออกมาเลยเก็บหอยอีก ให้ได้หอยพี่น้องเก็บมาใส่คันนาไว้ เก็บมาใส่คันนาไว้แล้วก็ มันกับบ่ไต่ลมมันก็ตายเลย นี่ดำแล้วเรียบร้อย อืม มาดำหน้าซอยสะอึ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี คู่สุคน ขึ้นฮอตได้พี่น้อง ขึ้นฮอตพี่น้องคน หน้ากระเทียงหน้าสะอึ่ง พ่อน้องกอบเพิ่นก็ ลิ้นน้ำลิ้นน้ำลายแล้วก็ รับบาทในผ้าห่มตุ้ม สงสารน้องก๊อบก็พ่อสงสาร ลำบากนะแม่ น้องตายยามเช้ากับเมื่อ ยามแรงกะ ยามแรงกะมานอนนะแม่ มาเอาน้องซึ่งกะการหอย เก็บหอยออกจากเข้า เดี๋ยวยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังยังทางเหนือ ทางเหนือฮะยังสามไห้ครึ่งแล้วก็ทางนี้ยังสี่ไห้ ห้าไห้หกไห้เจ็ดไห้ พอดียังสิบไห้พอดีเลยนะ สิบเอ็ดกับหนองฮะ สู้อีกประมาณทิศกว่า สู้ประมาณอีกทิศกว่า ทิศทิศกว่าแล้วบัดนี้สมบูรณ์ กาซึ่ง ลกใกล้จะหมดแล้ว สู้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  อ่าบะเขียวมี มักโมแตงโมแตงโมแตงโมมาให้กินมานี้ อาหารบำรุง
เออกินหมูกินหมูไอ้
น้ำมันหลายเกินไปพี่น้องปล่อยทิ่ม
ปล่อยไปเลยหอยสวัสดี
บ่บ่เฮาบ่ปล่อยกะหอยกินข้าว
ส่งส่งมาหน่อย
หอยหลาย ไต่ยำยำยิ้มเยี่ยม โอ้ยคนหูอีแม่ เงา
ได้ขี้ต้ม
อยู่ได้นี่
ได้ขี้ต้ม
เงาอยู่ได้นี่ได้
ขี้ต้มหนาวเนาะไอ้เนาะ
หนาว
ฝนสิตกนี่เนาะ
หนาว ปาดลงโมด้วยจ้าใต้สบายดีเนี่ยได้
ยังคืนเลยถูกจานนะ
สบายดีพี่น้อง
ถูกจานนะลูก
โทษจ้าแล้วเศร้าเด้อเศร้าเหงาเด้อพี่น้องฮึ
อืม อืม
แดงบ่ คนกะบ่อยากงามบะใดพี่น้องนี่ลิงไล่ๆพอใดก็ได้ ว้าวแดงจังเลยโอ้ยหิวมาตั้งดน พ่อพวกพ่อซื้อบุคมลุงมาให้แบบนี้คุณมือ
หาเห็นมื้อนี้เนาะแม่เนาะบ่เนาะ
เท่าเลยนี่
วานมาชิมหา
สิบห้าพันอ่ะไอ้
สิบห้าพันพอนี่
เออ
อืม
หน่วยใหญ่กว่านี้ก็สามพัน หน่วยน้อยกว่านี้อีกสิบพัน
อืม อยู่ซื้อๆเด้อเบิดเงินประหยัด แพงเกินกินบ่ลงกันค่ะ สิบห้าพันพอ
ซื้อประหยัด
หน่วยหนึ่งห้าสิบบาท หน่วยหนึ่งห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยเนี่ย ตายแล้ว แพงอะไร อืมหวาน
แซ่บ
อืมอีดูลูกกัน
บ่ถือจ้าเด้อบ่ถือจ้าเนาะพี่น้องเด้อไอ้โตฮะ
อีดูเด้พวก หิวมันก๊อบกระจ้อยพี่น้อง อยู่แต่หน้านะแม่ อืม
มาไว้มันใหญ่โพดซื้อตัวน้อยก่อนกินดู
อืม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  หิวคนหิว อืม
เขาเอาไหนมาเอาให้ ไปไปเอาทอตาย
ถ่ายปลาวิปลาท้อ
ทออยู่น้ำ
ปะน้ำฮะปะน้ำแหละ ปะน้ำยางน้ำกินน้ำ เวลาเรามีคุณค่า เหมาเฮ็ดเวียกมันแล้ว
ไป พอตัวใหญ่ พอทำงานหนัก
<laughs> ไปแล้วเพาะไปแล้ว พอบ่าวท้อมาดูดน้ำลูก สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง บ่ได้พบได้พอกันเกือบ สิบมื้อบ่พี่น้องบ่ได้จำบ่ได้เลย ประมาณสิบมื้อแล้วพี่น้อง ซึ่งบ่มีเวลาลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เมาดำหน้าพี่น้องอ่ะ เฮ็ดเองเบิดดำเอง อื่นสิจ้างครับมีเงินเนาะเบิดเงิน กินมะม่วงแล้วพี่น้องเหรอ หวานไม่แห้งเนาะ หวาน อันหน่วยหนึ่งห้าสิบบาทแพง เสือต้นโต ชื่อใช่เบิ่งขาชื่อพี่น้อง ใช่บะ หมดยังเหลือน้อยหนึ่ง <laughs> ยังเหลือน้อยหนึ่งไอ้บะแมวให้เนอะ ห้องใต้เอาท่อมาพี่น้อง พอเพิ่นกระบิ ยอโป่ม มาดูน้ำ ให้มีน้ำก็มีพี่น้องให้บ่มีก็บ่มีน้ำ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจ ให้ช่องน้อยๆเด้อจ้าคลิปนี้ก็ว่าสบายดี